พี่มาร์คใช่ไหม
ใครโดนเมื่อกี้
กู
ต่อไปท็อปครับ
แกมมา ไม่ใช่เหรอ ใครอ่ะ สะดุ้งทำไมอ่ะ
โอ้แต่
เฮ้ย
แกมมา
ไปแกมา
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
มันไม่รู้หรอกมึงเชื่อกูมันไม่รู้หรอก
ไป เขาไม่รู้
เลิศมาก ไม่ได้มองเลยอ่ะ
เราไม่มองอ่ะ
ครั้งสุดท้ายแล้ว
แรงๆหน่อย
หนักๆเลย